มาแล้วนะครับ เจอกันเช่นเคยกับช่วงชุดสรุปเลขเด็ด ระหว่างเดลินิวส์และบางกอกทูเดย์ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะมาถึงนี้เอง งั้นเราไปดูชุดสรุปเลขเด็ดของวันที่หนึ่งเมษายนที่จะมาถึงนี้กันเลย เลขเด่นตัวแรกคือ แปดหกหกแปด สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกหนึ่งหนึ่งหก หกเจ็ดเจ็ดหก และหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เลขหกเจ็ดออกไปแล้วงวดล่าสุด ท่านสามารถตัดออกได้เลย ก็จะเหลือแค่เลขเด็ดๆแค่สี่ตัวเท่านั้นเองนะครับ งั้นเราไปต่อชุดสรุปเลขเด็ดกัน แต่เป็นส่วนของเลขรองไปดูกันเลย เลขรองตัวแรกคือ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สามสามสี่ หนึ่งสามสามหนึ่ง และเลขรองตัวสุดท้าย แปดสี่สี่แปด ชอบตัวไหนก็อย่าลืมจดเก็บหรือแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับ